เฮ้ย เออเออ
ฉันเป็น Power Ranger หญิงไงล่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเป็นตัวร้ายให้ไหมครับ
จริงเหรอได้ดิ
เออเออนี่แม่เออคุณอาร์ตมาที่นี่ได้ไงครับเนี่ย
อ๋อ ก็มาตามประวัติคุณนะครับ คือบริษัทของผมมีนโยบายเยี่ยมบ้านของพนักงานด้วยนะ
อ๋อแต่ไม่คิดเลยนะครับว่าคุณอาร์ตจะมา
เพราะว่าเป็นบ้านคุณเนี่ยครับ ผมถึงมา
เออ
นี่นี่นี่เดี๋ยวแม่ไปปราบเหล่าร้ายก่อนนะไอ้พ่อเหล่าร้ายมันมาแล้ว
อ๋อเอ่อแม่อย่าไปไกลนะวิ่งอยู่แถวแถวบ้านนี้ก็พอนะแม่อย่าไปไกลนะ
เออไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับคุณซิม เออคือว่าผมขอโทษนะครับที่ผมทำอะไรไปโดยพลการ แต่ว่าที่ผมทำไปเพราะว่าอยากให้คุณซิมสบายใจนะครับ
เออทำอะไรเหรอครับ
คือว่าผมมีเพื่อนที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลอยู่นะครับ ผมก็เลยติดต่อขอจ้างพยาบาลมาคอยดูแลแม่ของคุณซิมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
หาคุณอาร์ต
เออผมขอโทษนะครับคุณซิม ถ้าเกิดว่าผมทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้ถามคุณก่อนอ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณอาร์ตแต่ว่าอืมคุณอาร์ตจะทำให้ผมเยอะเกินไปไหมครับคือผมเกรงใจอ่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องนั้นสบายใจได้เลยครับคุณซิม เพราะว่าผมอะทำให้คุณเพราะว่าผมทำแล้วผมมีความสุขที่ผมทำให้คุณทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยากให้คุณมาชอบผมหรอกนะ แต่เวลาทำดีกับคนที่เรารักแล้วก็ทำให้เขามีความสุขผมเองก็มีความสุขไปด้วย เพราะงั้นมันเป็นความสุขของผม คุณซิมก็อนุญาตให้ผมช่วยเหลือคุณหน่อยแล้วกันนะครับ
เออ แต่ว่ายังไงผมก็เกรงใจคุณอาร์ตอยู่ดีอ่ะ
คุณซิมผมไม่ได้อยากให้คุณเกรงใจผมสักหน่อย ผมอยากให้คุณรักผมต่างหาก
เออ คุณอาร์ต
<laughs> คือว่าผมมีประชุมนะครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันที่ร้านนะครับ
เออครับคุณอาร์ต
<laughs> ไปนะ
เออ
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะเออจอดไม่ได้ตรงนี้ห้ามจอดจอดไม่ได้ตรงนี้ห้ามจอด
เออน้องช่วยหลบไปหน่อยได้ไหมพี่จะจอดรถอะ
เอ้าพี่หูหนวกอะเนี่ยผมก็พูดไปอยู่ว่าจอดไม่ได้ตรงนี้ห้ามจอด
แล้วทำไมมันจอดไม่ได้ก็ที่นี่มันเป็นที่จอดรถ
เฮ้ยเฮ้ยคนแก่เล่นลิ้นว่ะนี่ก็บอกว่าจอดไม่ได้เพราะว่ามีผมมายืนขวางอยู่ไงมันเลยจอดไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นน่ะน้องก็ช่วยหลีกไปหน่อยพี่ได้เอารถมาจอดได้
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เรียกพี่ไม่ถูกนะครับต้องเรียกว่าคุณลุงใช่ไหมครับคุณลุงคุณลุงได้คุณลุง
เออ นี่จะเรียกอะไรก็เรื่องของน้องแล้วกันนะแต่ว่าพอดีพี่รีบอ่ะช่วยหลีกทางให้หน่อยเออเดี๋ยวให้ค่าหลีกพันหนึ่งแล้วกัน
โอ้ยนี่ลุงเอาเงินฟาดหัวคนยังเคยชินคิดว่าเงินของลุงอ่ะมันจะทำให้คนอื่นรักได้งั้นเหรอ
<laughs> หมายความว่าไงกันเนี่ย
เรื่องพี่ซิมอ่ะผมไม่ยอมแพ้คุณลุงหรอกจะบอกให้
นี่ รู้จักซิมด้วยเหรอเป็นอะไรกันนะ
เออคุณซิมกับผมเป็นแฟนกัน
หืม
เออแฟนในอนาคตอ่ะ
งั้นพี่ก็เป็นว่าที่แฟนปัจจุบันก็รอไปก่อนแล้วกันนะ
หืยคิดว่าพี่ซิมเขาจะหลงในเม็ดเงินของพี่งั้นเหรอฮะไอ้ความรักที่ซื้อมาด้วยเงินน่ะมันไม่ยั่งยืนหรอกเว้ยลุง
นี่ไอ้น้องพี่จะบอกให้นะพี่ไม่เคยเอาเงินเพื่อจะไปซื้อความรักจากใคร ถ้าพี่อยากจะให้ใครสักคนรักพี่พี่ก็อยากให้เขารักพี่ในแบบที่พี่เป็นแต่ที่พี่ทำดีกับเขาช่วยเหลือเขาเพราะว่าพี่มีเงินไงพี่เลยดูแลเขาได้ว่าแต่ไอ้น้องอ่ะมีเงินพอที่ดูแลเขาไหม
เออคือคือคือก็พอมีอยู่
เงินพ่อแม่ไม่นับนะครับ
เอ้ยก็ต้องนับดิก็พ่อแม่ให้แล้วอ่ะ
เสียเวลาว่ะช่วยหลีกทางให้หน่อยได้ไหมน้อง
ก็บอกว่าไม่ดีไง
เออนี่เอออะไรกันอ่ะเป็นอะไรกันนะครับ
เออคือว่าผมจะมาจอดรถนะคุณซิมแล้วก็เหมือนเด็กคนนี้เขาจะมาจองที่จอดรถไว้อะ
เออใช่ครับพี่ซิมคือว่าผมอ่ะจะมาคอยยืนจองที่จอดรถตรงเนี้ยให้พี่ทุกวันเลยนะครับ
เออนี่ก็ว่าอยู่ทำไมที่จอดรถตรงนี้ว่างตลอดเลยจริงๆแล้วเป็นเพราะน้องมาจองให้งั้นเหรอ
ใช่ครับพี่เพราะว่าผมเคยได้ยินพี่บ่นนี่ว่าต้องวนหาที่จอดรถบ่อยอ่ะ
โหนี่ไม่ต้องทำให้พี่ขนาดนั้นก็ได้
ไม่ได้สิครับก็มันเป็นอะไรเล็กน้อยๆที่ผมอยากจะทำให้พี่อ่ะ
เออถ้างั้นยังไงขอโทษคุณอาร์ตด้วยนะครับที่จัดเขามาจองที่จอดรถแบบเนี้ยจัดต่อไปอย่าทำนะเพราะว่าการทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้อง
ก็ได้ครับ
อืมถ้างั้นไปกันเถอะครับคุณซิม
เออไปไปไหนกันอ่ะ
เออก็ไปขายของไง
เออก็ได้แต่ว่าตอนเย็นพี่ซิมไปกินข้าวกับผมนะครับคือผมไปเจอร้านส้มตำร้านหนึ่งครับพี่ซิมเปิดใหม่เขาบอกว่าแซ่บมากเลยนะครับในรีวิวอ่ะ
เออขอโทษนะน้องพอดีว่าตอนเย็นพี่มีนัดพาซิมเขาไปกินอาหารที่โรงแรมของพี่อ่ะ
เออ
เออพี่พี่ซิม
เออขอโทษนะจ๊ะคือว่าคุณอาร์ตเขาชวนก่อนแล้วว่า
ถ้างั้นไปกันเถอะครับ
เออครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ซิมคิดดูดีๆนะครับไออาหารแพงๆในโรงแรมพวกนั้นมันไม่อร่อยหรอกครับพี่ซิมเออไปกินส้มตำกับผมดีกว่าพี่เคยบอกผมว่าพี่ชอบกินส้มตำไม่ใช่หรอ
เออก็ก็ชอบแต่แต่ว่า
นี่น้องมันไม่เกี่ยวหรอกนะ ว่าอาหารอะอะไรมันอร่อยหรือไม่อร่อยมันอยู่ที่ว่าไปนั่งกินกับใครมากกว่า
เออ
ไอ้แก่
เฮ้ยจานอย่าพูดแบบนั้น
ก็ไอ้แก่นี่มันหาเรื่องผมอ่ะ
เอ้ยจานไปเลยนะถ้าพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ไม่ต้องมาเจอพี่อีกไปกันเถอะค่ะคุณอาร์ต
เออ
ครับ
พี่ซิมพี่ซิม
ไปดี ได้จะมีรอยยิ้มให้อยู่เสมอ รู้ว่าคนที่ได้ใจเธอคู่ เพียงใด
โอ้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 เพื่อนเอ้ยแกจะมาร้องไห้ฟูมฟายเสียใจมันได้อะไรขึ้นมาวะ
ก็คนอกหักนี่หว่าแกจะให้ฉันร้องเพลงเต้นกันเหรอ
เฮ้ยพูดมาก็มีเหตุผลฉันไม่มันก็พูดไม่คิดจริงๆเลยเออโอเคงั้นก็ร้องไห้ออกมาให้พอแล้วค่อยไปสู้กันใหม่เพื่อน
สู้กันใหม่ไม่เอาแล้วว่ะ
อ่ะเอ้าเฮ้ยทำไมยอมง่ายจังวะทุกทีเวลาแกเจอคนที่ถูกใจแกไม่เคยยอมง่ายแบบนี้นี่หว่าสู้ให้ถึงที่สุดดิวะเฮ้ยไอ้จัดคนเดิมหายไปไหนวะเนี่ย
พอเหอะครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมว่ะ
ไม่เหมือนเดิมยังไงวะ
ฉัน รู้สึกว่า ฉันไม่อยากสู้อ่ะ
เฮ้ยอะไรวะฉันไม่เข้าใจแกไม่ได้ชอบไอ้พี่คนนั้นแล้วเหรอ
ชอบเว้ยรักเลยล่ะอยากจะได้เป็นแฟนมากๆ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมแกถึงยอมแพ้อะ
ก็เพราะว่ามาคิดคิดดูแล้วอ่ะ มันก็จริงที่ไอ้แก่นั้นพูดอ่ะ อย่างฉันมันจะมีปัญญาอะไรดูแลพี่เขาได้วะ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้พี่เขาไปอยู่ไอ้แก่บ้านั่นไอ้แก่บ้านั่นมันรวยนี่หว่ามันดูดีด้วยอ่ะ ดูก็เป็นคนดีด้วยอ่ะ มันคงจะ ดูแลพี่ซิมได้ดีกว่าฉันมากอ่ะขืนฉันไปพยายามเอาพี่ซิมมาเป็นแฟน แล้วมันจะดีสำหรับพี่ซิมจริงๆเหรอวะ
ใช่แบบนี้เขาเรียกว่าแพ้ตัวเองใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันไม่ได้แพ้ตัวเองแต่ที่ฉันยอมแพ้ เพราะอยากให้เขามีความสุขต่างหากเล่า
เฮ้ยสรุปแล้วจะเอาไง
ก็ไม่เอาไงอ่ะก็ปล่อยเขาไปให้เขาไปเจอคนที่ดี
อืมไอ้พระเอกชัดๆพระเอกแบบแกเนี่ยมันมักจะเจ็บปวดนะเว้ยแกทำไงอ่ะ
แกนั่นแหละไปเที่ยวญี่ปุ่นกับฉันหน่อยดิฉันอยากหาย hurt ว่ะ
โอ้ไปเที่ยวญี่ปุ่นชวนกันง่ายๆอย่างกับไปเที่ยวปากเกร็ดปะโถ
นะไปหน่อยนะ
ถ้าแกออกค่าตั๋วให้ไป
เออออกให้ก็ได้
เออหางั้นไป
ลองไปไหนไกลๆหน่อยแล้วกันเผื่อว่า จะลืมเขาได้ง่ายๆหน่อยวะขอฝากทุกคนทั้งใน YouTube และแฟนเพจนะครับผมช่วยกันไปติดตามช่อง YouTube ใหม่ของผมด้วยชื่อช่องว่า เอฟ เอฟ The Series นะฮะหลังจากนี้หนัง Free Fire The Series จะไปลงที่ช่องนี้แล้วฝากทุกคนไปกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูหนัง Free Fire สนุกๆที่ช่องนี้กันได้เลยครับ